สีน้ำเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับนะฮะรุ่นร้อยชักเดิมในรอบที่สองนั่นเองครับในรอบที่สอง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอันนี้คือรอบที่สองครับรอบที่สอง ไปแล้วนะครับคู่แรกครับคู่แรกใครเข้าเอ่ย ผมจะไม่รู้เลยนะครับว่าใครเข้าเอ่อคู่นี้ใครกับใครนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แดงเข้าไปครับแดงเข้าไป
อ่าสุทินสามสีแดงเข้านะคะ
แดงเข้าไปครับสุทินเข้าไปครับ
คู่ต่อไป บุญรวมสองสีแดงเจอกับแสงจันทร์สองสีน้ำเงิน
บุญรวมกับแสงจันทร์นะฮะคู่ต่อไปครับ
บุญรวมสองอยู่สีแดงเจอกับแสงจันทร์สองอยู่สีน้ำเงินคู่ที่สาม
บุญรวมกับแสงจันทร์ครับ บุญรวมกับแสงจันทร์
คู่ที่สามบุญรวมสองสีแดงเจอกับแสงจันทร์สองสีน้ำเงิน
ฝากกดแชร์ด่วนๆครับรอบที่สองเริ่มแล้วสวัสดีกับพี่เกรียงไกรด้วยฮะ หลายๆท่านนะฮะเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเม้นเข้ามาคุยกันได้ครับ สวัสดีกับช่างเปิ้ลแสงจันทร์ด้วยฮะพี่ช่างเปิ้ลครับนี่ รอบนี้ช่างเปิ้ลลงมาแล้วครับนี่นะฮะ
พร้อมแล้วเชิญนะคะบุญรวมสองสีแดงเจอกับแสงจันทร์สองสีน้ำเงิน
บุญรวมนะฮะกับแสงจันทร์ครับ ในคู่นี้ครับบุญรวมกับแสงจันทร์ครับ บุญรวมกับแสงจันทร์ครับ บุญรวมกับแสงจันทร์ครับ ช่างเปิ้ลแสงจันทร์สวัสดีครับนี่ป๋าอ้วนสวัสดีครับป๋าอ้วนสายติ้งทางเลนสวัสดีครับพี่อ้วน
คู่ที่สามบุญรวมสองสีแดงเจอกับแสงจันทร์สองสีน้ำเงินถ้าพร้อมแล้วเชิญนะคะ
นะสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดยโรงกลึงบุญรวมรุ่งเรืองครับ นะหรือว่าพี่โกบางเลนครับสนับสนุนนะฮะการไลฟ์สดในรอบที่สองครับ สนับสนุนโดยสีส่งเสริมครับหรือว่าช่างเล็กเกียร์โฟครับ นะสนับสนุนการไลฟ์สดในรอบที่สองครับ สนับสนุนโดยสอสมศักดิ์ครับนี่นะฮะสอสมศักดิ์ครับสนับสนุนการไลฟ์สดในรอบที่สองครับ นะแล้วก็สนับสนุนโดยรถตู้ วี ไอ พี ครับ ปาริสบริการนะครับปาริสบริการ มาดูครับ ไปครับไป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 โอ้โห บุญรวมรุ่งเรืองกับแสงจันทร์ครับมาดู นะแสงจันทร์นำอยู่ครับตอนนี้แสงจันทร์นำอยู่ครับ บุญรวมตามไปติดๆครับแสงจันทร์นำอยู่ครับบุญรวมตามไปติดๆครับ
สีอะไรเข้าเอ่ย
เออเรียบร้อยครับ
สีน้ำเงินเข้าค่ะ
น้ำเงินเข้าแสงจันทร์เข้าไปครับ
แสงจันทร์สองเข้าค่ะ คู่ต่อไปพี่ใหญ่เก๋เข้าไปเลยนะคะ
แสงจันทร์เข้าไปครับ
เพราะว่าสีส่งเสริมไปค่ะ คู่ที่ห้า
นะ
สุทินสี่อยู่สีแดง
มานะฮะคู่ต่อไปครับ
เจอกับบุญรวมสามสีน้ำเงิน
สุทินกับบุญรวมครับ
คู่ที่ห้า สุทินสี่อยู่สีแดง
อมรเทพเอฟซีสวัสดีด้วยนะครับ
เจอบุญรวม
ป๋าเบิร์ดนะฮะแชร์แล้วขอบคุณมากครับ
สามสีน้ำเงิน
ม่อนม่อนนะฮะแสงจันทร์นี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกำลังใจฮะ
สุทินสี่สีแดง
ป๋าเบิร์ดนะฮะบอกว่าแชร์แล้วจ้าขอบคุณมากครับ
เจอบุญรวมสามสีน้ำเงิน
พี่อ้วนบอกว่า เอฟ ซี ครับพี่กาย <laughs> ขอบคุณมากครับ ป๋าอ้วนนะฮะสายซิ่งทางเลนครับ นะแล้วก็แม็กนะฮะ เอฟ ซี แสงจันทร์ด้วยครับพี่ฟูสวัสดีครับพี่ฟูด้วยพี่ฟูไม่มาครับวันนี้ณัฐพลสวัสดีด้วยครับสวัสดีนะฮะ
สุทินพัฒนาสี่สีแดง
แล้วก็ชนนด้วยครับ อำนาจนี่สวัสดีด้วยฮะกับพี่ๆทุกท่านนะ
เจอกับบุญรวมรุ่งเรืองสามสีน้ำเงินคู่ที่ห้าค่ะ
เบสนะครับเบสอีกแล้วสวัสดีครับเบส นะ เอฟ ซี แสงจันทร์ครับจานะฮะ
ส่วนคู่ที่หกนะคะ สุทินสองค่อยบายไปนะคะ เพราะว่าสีส่งเสริมไปค่ะ
นี่ครับพี่โกบางเลนครับนี่ครับพี่โกฮะ ลงกลึงบุญรวมรุ่งเรืองครับ นนครับ ต่อสมศักดิ์ครับต่อสมศักดิ์ครับ นี่นะ ปู่สอสมศักดิ์ครับ
สุทินสี่สีแดงนะคะ บุญรวมรุ่งเรืองสามสีน้ำเงิน
สวัสดีครับจักริดสวัสดีครับจักริด
สุทินสี่สีแดง บุญรวมรุ่งเรืองสามสีน้ำเงิน
สักครู่นะครับสักครู่ เสียนองครับอัดใหญ่เลยครับเสียนอง มาแล้วนะครับสุทินครับ อาร์มครับเสียอาร์มฮะเสียอาร์ม มันชายครับ บุญรวมรุ่งเรืองนะฮะกับ สุทินการไฟฟ้าครับ มาดูครับเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรสุดสนามครับสุดสนาม
เข้าค่ะ
อึ๊บ เรียบร้อยครับ
สีอะไร
โอ้โหใช้กล้องอ๋อน้ำเงินเข้าไปฮะ
สี น้ำเงินเข้า
นะบุญรวมรุ่งเรืองเข้าไปครับ
สีน้ำเงินอะไรอ่ะ บุญรวมบุญรวมเข้านะคะสีน้ำเงินบุญรวมสามเข้า
พี่นิรันดร์สวัสดีครับพี่นิรันดร์ น้ำมนชัย เอฟซีแสงจันทร์ครับ
คู่ที่หกสุทินสองได้บายไปนะคะเพราะว่าสี่ส่งเสริมบาย
พี่ฟูสวัสดีครับพี่ฟู
คู่ที่เจ็ดค่ะผู้ใหญ่เก๋สองอยู่สีแดง
มาดูนะครับ
แข่งกับดีเลกสามสีน้ำเงิน
ดิเลกครับกับผู้ใหญ่เก๋ครับ
อ่ากำลังติดเครื่อง นานมาก
ดิเลกนะฮะ นี่ครับช่างต้นช่างต้นช่างต้น อันนี้พี่หนึ่งโบครับพี่หนึ่งโบ
ผู้ใหญ่เก๋สองสีแดงเจอกับดีเลกสามสีน้ำเงินขอเวลาสักครู่
ช่างต้นครับช่างต้นนะหนึ่งโบครับ
พร้อมแล้วบอกนะคะ
หนึ่งโบครับหนึ่งโบครับ เพื่อนๆฝากแชร์ด้วยฝากแชร์กันด้วยนะครับแชร์กันด้วยนะฮะอันนี้เป็นรอบที่สองนะฮะรุ่นร้อยชักเดิมครับ รอบที่สองครับ มาครับช่างแมนครับ
มาแล้วค่ะมาแล้ว ผู้ใหญ่เก๋สองสีแดงดีเลกสามสีน้ำเงิน
ไปครับไปเร็ว มาดูครับสุดสนามครับสุดสนามเรียบร้อย
สีอะไรเข้าคะ
ไปเข้าเอ่ยดูน้ำเงินเข้าครับ
สีน้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าไปครับ
สีเลเข้านะคะ
ดีเลกเข้าไปครับดีเลกนะฮะ
คู่ที่แปดบุญรวมสี่เจอกับบุญรวมเก้าบุญรวมเก้าเข้านะคะ
ดีเลกเข้าไปครับ
ต่อไป
ช่างอ้วนลงกลึงแสงอรุณนะฮะแจมสวัสดีด้วยนะครับ
คู่ที่เก้าเอกเจริญหนึ่งอยู่สีแดง
ประดิษฐ์สวัสดีด้วยครับช่างไก่สวัสดีฮะพี่ออสสวัสดีด้วยครับ
แข่งกับแสงจันทร์หนึ่งสีน้ำเงิน คู่ที่เก้าเอกเจริญหนึ่งสีแดงแข่งกับแสงจันทร์หนึ่งสีน้ำเงิน
มิสเตอร์ลีมสวัสดีด้วยครับ
คู่ที่เก้าเอกเจริญหนึ่งสีแดงแข่งกับแสงจันทร์หนึ่งสีน้ำเงินพร้อมแล้วเชิญค่ะ เดี๋ยวดูคู่ต่อไป
นะสอสมศักดิ์ครับ
คู่ต่อไปนะคะเตรียมตัวสอสมศักดิ์สามสีแดงแข่งกับหงทองหนึ่งสีน้ำเงิน
แสงจันทร์ครับแสงจันทร์มาแล้วครับ
คู่ที่เก้าเอกเจริญหนึ่งสีแดงเจอกับแสงจันทร์หนึ่งสีน้ำเงิน
แสงจันทร์นะฮะ เอกเจริญครับ มาดูครับแสงจันทร์กับเอกเจริญเป็นอย่างไรครับ โอ้เอกเจริญนำอยู่ครับเป็นเล่นไปเอกเจริญนำอยู่ครับตอนนี้
สีแดงเข้าคะ
เรียบร้อยโอ้โห
สีแดงเข้าค่ะเอกเจริญหนึ่งเข้า
เอกเจริญเข้าไปครับเอกเจริญเข้าไปครับ นี่ฮะเอกเจริญเข้าไปครับ
คู่ต่อไป สอสมศักดิ์สามแดง
เป็นเล่นไปยกมือก่อนเลยอ่ะยกมือก่อนเลยอ่ะ
เจอกับหงทองหนึ่งสีน้ำเงิน สอสมศักดิ์สามสีแดง
มาแล้วครับสอสมศักดิ์ครับ
เจอกับหงทองหนึ่งสีน้ำเงิน
โอ้ สอสมศักดิ์นำอยู่ครับตอนนี้ สอสมศักดิ์นำอยู่ครับ สอสมศักดิ์นำอยู่ครับตอนนี้อึ๊บ มาถึงท้ายสนามแล้วครับ เรียบร้อย
สีแดงเข้าค่ะไปเข้า
สอสมศักดิ์เข้าไปครับมีเสียงเฮนะฮะด้านหลังครับ
สอสมศักดิ์สามเข้านะคะ
มา
ต่อไปคู่สิบเอ็ด
สอสมศักดิ์มาดีครับวันนี้มาดีครับสอสมศักดิ์ครับ
จักรพงษ์สามอยู่สีแดง แข่งกับสุทินหกสีน้ำเงิน จักรพงษ์สามสีแดง แข่งกับสุทินหกสีน้ำเงิน
นี่นะฮะ น้องโบนะฮะ เอฟ ซี สอสมศักดิ์อ่ะ
คู่สุดสุดท้ายยังยังคะคู่ที่สิบเอ็ดจักรพงษ์สามสีแดงแข่งกับสุทินหกสีน้ำเงิน
วัชรพงศ์นะฮะเอฟซีเอกเจริญครับ
คู่สุดท้ายคู่ที่สิบสองสุทินห้าอยู่สีแดง
สวัสดีกับเจ๊หญิงด้วยนะฮะน้องพรพิมลนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ
บุญรวมรุ่งเรืองห้าอยู่สีน้ำเงิน
ฮะสุทินครับสุทินนะฮะ สุทินกับจักรพงศ์
คู่ที่สิบเอ็ดจักรพงษ์สามอยู่สีแดงสุทินหกอยู่สี
ไปแล้วโว้โว้โว้ สุทินกับจักรพงศ์ครับ มาดูสุทินกับจักรพงศ์ครับเวิร์บ ลุงโกดมาแล้วครับบอยนี่มา มาดูครับ
สีไหนเข้าคะ
ปึ๊บ เรียบร้อย
สีไหนเอ่ย
น้ำเงินเข้าฮะ
สีน้ำเงินเข้า สุทินหกเข้า
สสุทินเข้าไปครับสุทินเข้าไปครับ
คู่สุดท้าย คู่ที่สิบสองสุทินห้าอยู่สีแดงแข่งกับบุญรวมห้าสีน้ำเงิน คู่สุดท้ายสุทินห้าอยู่สีแดงแข่งกับบุญรวมห้าสีน้ำเงิน
ไอ้กระโดด นี่ เอฟ ซี สอสมศักดิ์ครับดาวเรืองครับ
คู่สุดท้ายสุทินห้าอยู่สีแดง บุญรวมห้าสีน้ำเงิน
มาแล้วครับมาแล้วครับบุญรวมรุ่งเรืองครับ
ครับคู่สุดท้ายครับสุทินห้าครับอยู่แดงครับ บุญรวมอยู่สีน้ำเงินนะครับคู่สุดท้ายแล้วครับตอนนี้
เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่เก๋ครับ
คู่สุดท้ายแล้วนะครับ ครับใครรู้ตัวว่าเข้าครับขอเชิญนะครับใครจะมาจับฉลากขอเชิญเลยนะครับ
สุทินครับพี่ต้นนะ ทีมการไฟฟ้าครับ
บ็อกกี้สิบสองอันนี้ก็น่าจะเหลือแค่หก น่าจะสามคู่ใช่ไหม
สุทินนะฮะกับ บุญรวมรุ่งเรืองครับ
เอาละครับวางเสมอหัวนะครับ
ไปแล้ว เกือบเกือบ
สุทินตกลงครับตอนนี้ เอาละครับ จะไล่ไปทันนะครับตอนนี้สุทินครับไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆครับ
มาดูครับสุทินกับบุญรวมรุ่งเรืองครับบุญรวมนำไปครับ
ครับได้ไม่ยากครับออกตัวไปเจอลมแล้วครับตอนนี้ครับฝ่ายแดงครับเจอลมอีกแล้วนะครับ
บุญรวมนำไปครับเรียบร้อย
เอาน้ำเงินเข้าครับ
บุญรวมเข้าไปครับ
บุญรวมเข้าครับ
บุญรวมเข้าไปครับ
น้องเหลือกี่คู่
บุญรวมรุ่งเรืองเข้าไปครับ
หกคู่ใช่ไหมตอนนี้ หกคู่
ไอ้อยากขยาวอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวล่วง
เข้าไปหกคู่ใช่ไหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาละครับ ทางก็มีหล่มมีอะไรครับขยับเลยครับรู้สึกว่าฝ่ายแดงออกไปเจอหล่มครับเมื่อกี้เนี้ยเจอหล่มเจอหล่ม เครื่องยุบเห็นเห็นเลยอ่า
หอมมาก
ได้ไม่ต้องเสียเปรียบกันครับ ขยับได้เลยครับไม่เป็นไร ครับขอเชิญทางด้านบุญรวมครับมาจับฉลากครับ เอาละครับ
ด้านล่างนะฮะ
ครับอูไหนค่ายไหนครับที่เข้าแล้วครับขอเชิญนะครับ
เฮ้ยด้านล่างทรงสวยครับด้านล่างทรงสวยครับ <laughs> ดูส่งแก้วมาครับส่งแก้ว ขอบคุณนะเสียเบียร์ด้วยครับปีนขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นี่ <laughs> ขอบคุณพี่เอกด้วยครับพี่เอกครับนี่ฮะนี่
เอาละครับตอนนี้ กับข้าวหมดครับทอดไข่เลยครับตอนนี้เขาบอกทอดไข่เลยครับ อ่าบุญรวมเข้าไปชื่อ จำได้ป่ะ
นะตอนนี้ก็ก็ต้องบอกว่า
สี่
นะอีกสนามหนึ่งมันมากครับอีกสนามหนึ่งซัดกันแหลกแล้วนะครับอีกสนามหนึ่งตอนนี้ฝั่งนู้นนะฮะซัดกันแหลกแล้วนะครับ
ถึงเหรอชื่อเดียวว่า เหลือแค่ หกคู่ป่ะ
เอ่อณัฐพลนะฮะบอกว่าเอกเจริญครับนี่ ปอเลสซิ่งบอกว่ากำลังจะไปครับสวัสดีครับพี่มาเลยครับ
มามาขึ้นมาบนก่อน ต้นด้วยต้นด้วยมาอ่ะ ต้นมา
เอฟ ซี ผู้ใหญ่เก๋โอเคนะฮะขอบคุณมากครับ
อ่าก็มีอู่แสงจันทร์เข้าแล้วก็สออะไรนะ เดี๋ยวดูนี้จบก่อนครับเดี๋ยว ไม่เอาไม่ เอาเอาอันนี้เอาอันนี้จบก่อนครับ
โอ้โหสนามนู้นมันมากครับปอนสวัสดีครับปอน
เดี๋ยวคนท้องเดี๋ยวโมโห มันเริ่มหน้าตาบึ้งแล้วอาบอกไม่รู้ว่าใครหน้าบึ้งอ่ะ แม่อะไรแม่ทุนหัว
เดี๋ยวสักครู่นะฮะตอนนี้จะเป็นรอบที่สาม
คุณแม่อยู่นู่นอันนี้แม่ทุนหัวยิ่งกว่าแม่
นี่ครับสนับสนุนโดยนะฮะบุญรวมรุ่งเรืองครับ
ต่อสมศักดิ์ขอเชิญนะครับ
นะหรือว่าพี่โกบางเลนครับ สนับสนุนการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ แล้วก็สนับสนุนโดยสีส่งเสริมครับหรือว่าช่างเล็กเกียร์โฟครับสนับสนุนนะฮะการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะกับนี่เลยครับสอสมศักดิ์ครับสอสมศักดิ์ครับ สนับสนุนการไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยครับ นะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับฟาริสครับฟาริสนะฮะบริการรถตู้ วี ไอ พี ครับ นะสำหรับท่านใดที่จะเดินทางนะฮะใกล้ไกลนะฮะทั่วประเทศไทยติดต่อได้ครับ
บุญรวมสี่ชื่อครับไม่เป็นไร
รถตู้ วีไอ
รู้
พี ครับ ฟาริสบริการครับรถตู้ วี ไอ พี
ไม่จ่ายได้ไงอ่ะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น
นักควร
ครับทุกอู่นะครับที่เข้ามาแล้วนะครับที่เข้ารอบนะครับขอเชิญนะครับจับฉลากได้แล้วนะครับ ทางด้านน้องสาวก็ จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวนิดเดียว
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะครับ นะสำหรับผู้ที่เข้ารอบนะฮะ
ทุกค่ายทุกอู่ครับเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับเราได้มาลองฝีมือกันนะครับวันนี้
อันนี้มาถึงรอบที่สามแล้วนะครับมาถึงรอบที่สามนะฮะ
เราจะคิดอะไรกันมากมายครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
ถือว่ามาเล่นกันสนุกสนาน
นี่นะฮะบุญรวมรุ่งเรืองครับพี่โกครับพี่โก อันนี้ อันนี้ช่างแมนครับช่างแมนฮะ เออณเดชน์
จะเสร็จแล้วครับเนี่ย
ณเดชน์ว่าไงครับณเดชน์ เก็บค่าผ้าใบนะฮะพวกที่อยู่โคนเสาด้วย ใครใครอยู่โคนเสาเก็บค่าผ้าใบด้วยครับ ใครอยู่โคนเสาเนี่ยดู นี่นะครับณเดชน์ บอกใครอยู่โคนเสานะครับ โอ้โหสนามนู้นมันมากครับ นักควรนักควร นักควร แบงค์คุยเบาๆหน่อย
ครับดีเจว่าไงครับ
นักควรบอกให้จีจี้อ่ะสาวท้ายสนามบอกให้สาวท้ายสนามมานะสนามหัวสนามด้วย เออบอกให้มาหัวสนามบ้าง ประกาศประกาศประกาศเลยประกาศสาวท้ายสนามอยู่นู่น
อ๋อ
<laughs>
สาวๆครับอยู่ท้ายสนามนะครับขอเชิญนะครับมาถ่ายทางเถื่อนทางนี้หน่อยครับทางต้นสนามครับ สาวๆครับจีจี้เหรอ
จีจี้จีจี้
จีจี้นะครับสาวๆท้ายสนามครับขอเชิญนะครับ ครับทางด้านดีเจไก่ครับมาถ่ายทางด้านนี้หน่อยครับ
ดูสิครับสนามเถื่อนฝั่งนู้นครับโคตรมันเลยดู ดูครับคุณผู้ชม อ่าตอนนี้นะครับฝั่งนู้นมันมากครับ
แล้วจะมาไหมครับเนี่ยสงสัยไม่มาแล้วเดินไม่ไหวเขาบอก
<laughs> โอ้โหดูครับคุณผู้ชม ไม่มี ดู ให้ดูฝั่งนู้นครับมันมากครับดู โอ้โหสุดๆครับฝั่งนู้นครับ ดูให้เพลินไปครับคุณผู้ชมฮะ ลุงโกดครับลุงโกดซัดไปแล้ว จังหวะนี้นะฮะ
เอารวมกลับไปเลยสี่ชื่อ บุญรวมห้าสี่แดงครับ
สักครู่นะฮะสักครู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้
แล้วล่ะ
เขากำลังจับฉลากนะฮะในรอบที่สามนะฮะในรอบที่สามนะครับ
บุญรวมสามหกแดงครับบุญรวมสาม ลงด้วยลงเลขหลักด้วย อ้าวใครจับได้เลยครับ เอกเจริญนะ เขากี่ชื่อครับหนึ่งชื่อใช่ไหมครับ สีน้ำเงินครับเอกเจริญ เจอกับบุญรวมครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนแล้วกันนะฮะรอบที่สองนะฮะยังไม่แข่งสักทีครับ
สอสมศักดิ์หนึ่งครับ
เสร็จหรือยังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
สอสมศักดิ์ ครับสอสมศักดิ์สามหนึ่งน้ำเงินครับ
นะครับนักบอลน้าเชนครับ
อ้าว สุทินสุทินจับก่อนเลยครับ ผู้ใหญ่เก๋กี่ชื่อครับ
โอ้โห สนามเถื่อนก็มันมากครับตอนนี้
ผู้ใหญ่ จับเลยชื่อเดียว
ดูสนามเถื่อนมันมากครับคุณผู้ชม
เล็งเลยเหรอต้องหลีตาด้วย สองแดงครับผู้ใหญ่เก๋ครับ สองแดงครับเจอผู้ใหญ่เก๋ครับ เจอกับแสงจันทร์
โอ้สารสนามเถื่อนมันมากครับตอนนี้
อ่า